คุณประสบปัญหาอยากจะย้ายบ้าน แต่เฟอร์นิเจอร์ของคุณมันช่างเยอะและหนักซะเหลือเกินหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นไม่ใช้บริการพวกเราล่ะ สุดยอดบริการขนของย้ายบ้านแบบ high speed เรียกได้ว่า The Flash ยังต้องอาย The Hulk ยังต้องหงอ เพราะของที่พวกเราสามารถขนได้นั้นแทบจะทุกๆอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นของเล็กของใหญ่มีชีวิตไม่มีชีวิตคนแคระไททันวิปริตไททัน 60 เมตรทรานส์ฟอร์เมอร์กันดั้มเรือดำน้ำคุณยาย แล้วก็สามารถขนได้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวนะ ฉันว่าของหลังๆน่าไม่น่านับรวมด้วยนะ คุณยังไม่มั่นใจในการบริการของเราสินะ ถ้าอย่างนั้นไม่ไปดูตัวอย่างล่ะว่าพวกเราบริการดีแค่ไหน
ก่อนแล้วเพราะ
ลูกค้าบอกว่าให้ระวังของแตกนะครับผม
พวกเราต้องระวังนะครับ
ล้อเล่นน่ะไม่ต้องกลัวนะ
โอเคละ
ไม่ต้องกลัวหรอก
ไม่ต้องกลัวจริงเหรอ
ระวัง
งั้นเริ่มงานโดนเลยนะ
เราต้องมีมารยาทในการเข้าบ้านพี่นิวรู้ไหม
ละ ใช่แล้ว
ทำไมทุกคนคิดเหมือนกันแล้วเนี่ยเฮ้ยปล่อยของผม
โอ้ย
ปล่อยดิปล่อย
ผลงานผมผลงานผม
ของแตก
ปล่อย
โซล่าไปออกประตู
ไม่เห็นออกเลยเนี่ยไม่เห็นมีสัญลักษณ์ปลาเลยใครจะเป็นหัวใครจะเป็นหางเอาไง
ใช่ จะรู้ใช่ไหมเนี่ย
ออกไปดิ
ออกมา
ตาย
ออกไปดิ
ออกมาสิเฟรม
มันใส่ยากในประเด็น
โอ้ย
ต้นไม้แข็งแข็งเลยเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
โอ้
ง่ายๆโซล่าง่ายๆเห็นไหมจะไม่ยากอะไร
ว่าได้นะ
ง่ายๆ
รู้ว่ามีอันนี้แน่ๆเลย
มันติดอะไรเรา
ติด
ตาลงแฟนนะผมว่างหัวหน้าครับ
บ้าอะไรวะเนี่ย ไปทำงานไปทำงาน
ได้ครับมา
เครื่อง
ไม่ตั้งใจ
เอา
เล่นวิดีโอเครื่องเล่นวิดีโอ
ทำงาน โอ้ยดีมากครับพี่นิวตั้งใจทำงาน
เอ้ย แทงโซล่าเลย
โอ้ย บ้านมันลำบากเหลือเกิน
ฮ่าเดี๋ยว
โดนแย่งไปเลย
ไปเลย
ไมโครเวฟ
เวลาทีพักที่จะมี
กินขนมปังติดอะไรวะเนี่ย
ต้นไม้มันแข็งที่บอกไง
ต้นไม้มันแข็งแล้วลูกบาสมาทำไมเนี่ย
ต้นไม้ทำจาก ต้นไม้ทำจากไวเบเนียม
ต้องการ เอาเลย
มีอีกชิ้นเดียวอีกชิ้นเดียวชิ้นเดียวอยู่ไหน
เอาอันนี้เอาอันนี้ไปด้วยเผื่อเขาอยากจะแบบเล่นบอลขนาดขนย้ายบ้าน
สุดท้ายคือตู้เย็น
เย็นเหรอ
ทำไอ้ขวดวายดูได้
ไฟช็อตพี่นิวไฟช็อต
สนใจแล้วเว้ยสุดท้ายก็ได้กันเดิมเหมือนเดิม
รออะไรกันอยู่เนี่ยบ้าน
มันติดรวย
ติดเว้ยเฟรมมันติด
ติดอะไรอ่ะ
โอเค
ลื่น
โอ้ไก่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 โอเคไก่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 ก็ก่อน
เราไปไหนเรา
ไปด้วย
เข้ามาเข้ามา
ไปไหนเรา
เอาไก่ไปด้วย
มาแล้ว
ไปไหนเราโต
ไปด้วย
มาเร็ว
ไปไหน
ไปไหนเนี่ย
ไอ้โตมึงไปไหน
เอาไก่ไปด้วย
แล้วเขาก็ถือไก่อยู่นี่ไง
แตกแล้วโอ้ย
ขึ้นไป
ไก่แล้วผมไม่มือเร็วโอเค
สุดยอดเลยเราได้เหรียญทองอีกแล้ว
ได้ไก่ด้วย
ทองแดงครับผม
โอ้รู้สึกว่าเราต้องขนรถด้วยหรือเปล่า
โอ้โห ไม่หรอกมั้ง
ไปรถกัน
ไม่รู้กัน
ไปพวกเราไปขนของ
ไปรถกันไปรถกัน
ทำลายของกันดีกว่า
เฮ้ย
กดดันครับผม
เอาเลยเอาเลย
โอ้ เฮ้ย
แปะได้แล้วเนี่ย
ยังไม่ทันขนเลยไม่ล่วงไปเองคืออะไรวะ
โอเคช่วยกันช่วยกัน
ไปมาเร็ว
สร้างความ
เอาตัวไปล่วง
สุขให้กับคน กันแบกเพื่อ
โซล่าช่วยกันขนสิ
ย้ายบ้าน
กูล่วงเดี๋ยวกูล่วง
บอลไหมลูกบอลจะหนีลูกบอลจะหนีลูกบอลไอ้ลูกบอลโอเคขึ้น ทำอะไรมันเด้า
ไอ้ตัวแกทำอะไรโต๊ะวะเนี่ย
อยู่แล้ว
กำลังยกโต๊ะไงนายไม่มาช่วยเห็นไหมเออ
นี่
ไป
ที่โซฟาเนี่ยนะโซฟามันคืออะไร
อ้าวเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวทำไมมันไม่ใช่ของที่ต้องขนนี่หว่า
ที่โซฟาใส่ไส้เดือนเนี่ย
เข้าไป โซฟาหรืออะไรวะน่ะนั่นโซฟาเหรอ หรือว่าเช่นมังกร
ไม่
โล
โยนให้โยน
ได้มาช่วยผมโยนอันนี้หน่อย
ได้ครับผมจับอันนี้จับคนละฝั่งครับผมเฮ้ยล่วงล่วงผมล่วง
เอาก็ลงมาเซ่
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
อะไรลูก เอาออกแล้ว มันไม่มาสักทีวะ ติดอะไรเนี่ย
เอา
โอ้ย
ตรงนี้
ตายไปทองแดงเนี่ย
โอ้ย โอ้ย เอียงซ้ายหน่อยดิโต๊ะเอียงซ้าย
ยังทุกคน
เอียงอยู่
ซ้าย โอ้ยอ้ายมันติดอะไรวะ
ติดอะ
มันติด
เราทุกคนผมพยายามเอาอันนี้ให้ได้ก่อนละกันเอ้ย ทองแดงมันเกิด
ได้แล้วทองแดงของเราเรากลับมาทอง
แล้ว
แล้วทุกคน
เข้าไป
ตลอดเลย
เอาไหลเอาไหลไหลอ๋อ ไอ้โตไอ้โต
ทิ้งไม่ได้
อ้าวบ้าเอ้ยเฟรม
ชิ้นนั้นผมมีที่ของผมแล้วที่ผมอยู่คนเดียวเนี่ยอันเนี้ยถึงแล้วเนี่ยพวกนายเสร็จยัง
ไปย
ไป
ก
สุดท้ายช่วยหน่อยโอ้โหเหมือนผมแบก
โอ้ย
เรียบร้อย
มาเข้าไปกัน
โอ้ยเข้าไปข้างในนั้น
เข้าไปกันทั้งหมดเนี่ย เข้าไปสิมันทำไมไม่เข้าอ่ะ
โยนมาโยนมา
ตรงนั้นตรงนั้นอีกนิดนึงถอยนิดนึงทุกคนถอยถอยนั่นแหละ
กระโดด
ผ่านแล้วโว้ย
จะได้ เดี๋ยวรู้เองนะครับผมว่าเป็นบ้านในการพักผ่อนพักร้อนนะจ๊ะรู้ไหม บ้านการพักร้อนนะจ๊ะ แต่สิ่งหนักๆพวกเนี้ยหนักๆที่ว่าคืออะไรไม่คิดจะดูก่อนหรอว่ามีอะไรบ้าง ไปลุ้นเอง
จดหมาย
พี่นิวเฮ้ยไม่มีสายลุงด้วย
โอ้ยโอ้มีลุงเหรอเชด
สายลุงด้วย
สายลุงด้วย
เด้สายลุง
สายลุงกันสายลุง
มีสายลุงด้วย
โอ้โหใหญ่เยอะ
มีสไลเดอร์มีสไลเดอร์มีสไลเดอร์
เป็นปริมาณ ไซเดอร์ไซเดอร์จริงด้วย
เต้น
เชดเด้เล่นกันมันแน่ๆไม่ได้ส่งของดูแล้วไม่ได้ส่งของแน่นอน
โอ้โห เล่นสไลเดอร์
เต้นมีสไลเดอร์ด้วยว่า
เอาไว้ตกไม่ได้เดี๋ยวนะติดบ้านโอเคตรงนี้จะพาได้โอเค
นี่ไงนี่ไง ว้า
ไปนี่
สไลด์
โอ้สไลด์ถอนได้
โยน
จบไปไอ้ตรงนี้อยากเข้าขึ้นตรงนี้ขึ้นดีว่าขึ้นโอเคขึ้นได้ดีมากครับผม
แงบมันไหลมันไหลมันไหล
ผมเน้นปากกันนะแล้วใหญ่ๆแล้วมาช่วยกันยกหน่อยอ่ะไปออกฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนั้นมันออกยาก
โอ้เอา
นี่ก็ยากเหมือนกันออกประตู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 นี้
ประตูไหนประตูไหน
อันเนี้ย แล้วปล่อยปล่อยโอเค
ปล่อย
ลื่นลื่นผมลื่นอ้าวลื่น
จะมาจับมือ
อะไรเนี่ย
โอ๊ยตีทำไมเนี่ยต้อง
ผม
นี่เราได้เกิน
ช่วยก็ได้
ให้จับมือ
ครึ่งแล้วงานนี้จะอู้งานเลยเนี่ย
ฝั่งนั้นมันไปยากกันทุกคน
โยนไปโยนไปโยนโยน
โยนใช่ไหมโยนได้โยน
ฝั่งนั้นมันไปยากกันตายห่า
โยน
โยน
ทำได้เราทำได้เห็นไหมพี่นิว
โอเค
เฮ้ยเราโห
จ้า yes we can
เราคือทีมเวิร์กที่ดีที่สุดในจักรวาล
มาเอานี่มาเอาไอ้นี่มา
เรา
เอานี่มา
ทีมที่สามัคคีกันที่สุดที่เคยมีมาในโลก
พวกเราเข้าขากันไม่มีใครเข้าขากันได้เหมือนพวกเราอีกแล้ว
พอโลกมันมีทีมเดียว มีทีมอื่นอีกแล้ว ทีมอื่น
อ่าโอ้ยเลื่อน
เจ๊งหมดแล้ว
ชี้
อ๋อ
ไป
เร็วพี่นิว
ลงเลยอ่ะอัดได้ไป
นี่แหละ
ลงไปเลยไหลไปเลย
ผลักไป
ไหล
ไหลเร็วกว่า
ผ ลักไปเลยไปต้น
เฮ้ยโอเคปล่อยอย่าพูดอย่าพูดการไหลผมไม่เอาไหล
ไป
โอเคจะหมดแล้วโอเคโอเค
หมดยัง
หมดแล้วใช่ไหมเหลือ
เหลือแค่ข้างล่างเฮ้ย
อันนั้นไอตัว
นาฬิกาแมวนี่นะ
ไปเลยไปทั้งตัวเลย
น้องน่ารัก
นาฬิกาแมวเอามา
หยิบไม่ได้หยิบไม่ได้ โอเค
เอา ขึ้น
เอาขึ้นที่เหลือเอาขึ้นนะครับผมเอาอ่ะเวลาดีเวลาดี
ไปกูเอาอันที่ก่อนนะเนี่ย
เดี๋ยวเขาตั้งใจเราทำได้
โอ้
อันนี้นี่นี่นี่หยิบอันนี้มาโอเค
ไป
แบกครับผมอย่างตั้งใจดีมากปล่อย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 โอ
ไปเข้าไป
เฮ้ย
เคอันนี้อี
เดี๋ยวเข้าเราจะได้เหรียญเงินเราจะได้เหรียญเงิน
โอ้ my god โอเค เหลือเงินพอนะรอบนี้
ได้เหรียญเงิน
โอเคแบกไป
ไป
ยัดเข้ารูตรงที่ว่าง
ไม่ได้แน่เลย
ติดอะไร
เปล่า
โยนต้องโยนต้องโยน
วะติดอะไรอะ
โอเคฝั่งนี้ไอโตจับฝั่งหนึ่ง ไปฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งไปฝั่งหนึ่งไอโตจับไปฝั่งหนึ่งโอเคนั่นแหละ
ไป เฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งสองสามเอาเดี๋ยวไม่ได้อะ
โยนเนี่ย หลุดไงคนนิ้วก็หลุด
โอเคหนึ่งสองสามโยนหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
นั่นแหละ
ได้แล้วได้แล้วอีก
เตียงเตียงเตียง
เดี๋ยว ปล่อยไปประกัน
เอาตัวละมา
ล่วง
เฮ้ยอันนี้ได้ได้
โอ
โต๊ะโต๊ะ
เคหนึ่งสองสามอึ๊บไป
เฮ้ย
นั่นแหละพอแล้วร้อย
อันเดียว
เออ
ตัวละ
พุ่งไปเลยพุ่งไปเลยพุ่งไปทั้งตัวเลย
โยน
กดปลาปลา
ปะ
กดปลานั่นแหละ
เฮ้ย
มันไม่เข้ามันติด
เอ้ยเข้าไป
ป้าไม่ขึ้นหรอ
มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ผมอยู่ฝั่งนี้ผมอยู่
อีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึงมันจับอะไรโต๊ะ
เฮ้ย
จับ
มันจับไม่ได้จับไม่ได้เอ้ย
จับ ผิดฝั่ง
จับตัวไม่ได้อ่ะ
ไอ้ตัวออกไปก่อนไอ้ตัวไปก่อนโอเค ฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ถอยถอยโอเคอ่ะหนึ่งสองสามไปกดไปเลยนั่นแหละ
ไป
เฮ้ยเอาว่ะได้เสียเงินแล้วโซล่าเราทำ
ครั้งแรกของเรา
อ้าว
ได้ดี
อันนี้วันเกิดเขานี่นาวันเกิดเขาเอง
นิวเลยครับ สุขสันต์วันเกิดพี่นิวครับ
โอ้สุขสันต์วันเกิดคุณไข่ดาว
ขอบคุณครับผม กล่องในวันเกิดกล่องนึงไปแล้ว
ไปละบ๊ายบาย
โซล่าคนเดียว
ลาก่อน มีน้ำลงไหลมาขัดขวางผู้เคลื่อนย้าย
เฮ้ยมีแกะด้วยมีแกะด้วยผมอยากได้แกะ
น้ำมันเต็มเลย น้อง ให้ดูก่อนดีว่าใครกด X เร็วจังเลยเนี่ยน้องน้องโดนชนแล้วไม่นะน้อง
ตาย
โดนทับเรียบร้อยตายเลย
ตายแล้ว
แกอยู่นี่
แกอยู่ในนี้โอเค
แกต้นขนย้ายด้วยแก
โอ้โหแกต้องคนย้ายด้วยเหรอ
เฮ้ยใช่เหรอ
มันขึ้นแสงกันเนี่ยแสง
แกต้อง มันขึ้นจริงๆด้วย ต้องขนย้ายแกไปที่ปลอดภัยก่อนที่แกจะโดนทับตายนะครับผม
ไปอยู่ข้างในนี่
แต่ได้ข่าวแกขยับได้ระวังนะขยับได้มันอาจจะอุ้ย
เออ
ตกใจคนวับ
โดนรถชนตาย โซล่า
อาจจะต้อง
ว้า
เดินหนีได้ระวังรถชนตายระวัง
เดิน ว้า
ตายไปโซล่า
ขับขี่ปลอดภัยทุกคน
โซล่าเริ่ม teamwork teamwork
มีรอยเท้าเต็มบ้านเลยเนี่ยโหของ
teamwork เหมือนด่านเมื่อกี้ไงโซล่าเราทำได้ เราทำได้
เหยียบบีแคนครับผมเหยียบบีแคน
เอาไง
โยนโยนโซล่าโยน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 
โยน
เฮ้ย
โอเคเก่งมากครับผม
ทีมเวิร์กโซล่าทีมเวิร์กเราเนี่ย
โอ้ยดึงสายมา
โยนต่อ เดี๋ยว
ได้ไหมปลาได้ไหม
โยน
ไปได้เอ้ย
เออ
ทีมเวิร์กอ่ะ
โอเคระวังของโดนชนนะผมต้องว่าของโดนชนด้วยนะไม่งั้นโดนชนนี่คือเริ่มใหม่เนี่ย
ถอดมา
แป๊บนึงนะ
ไป
ต้องโอ้ยเพิ่งโอ้ยผมช่วยไม่ได้แล้วรอ
ฟั ง
ฝั่งนี้ฝั่งนี้โซล่าฝั่งนี้
โอเคไปหยิบของข้างบนก่อนแล้วกัน
เฮ้ย เราเทียบจริงๆเลยโซล่าเราเวิร์ก
ทั้งของกับมีของมากมาย มัน กล่องมันปลายก่อนในเผื่อมันจะถึง
โอ้ย
เอ้ยเผื่อมันจะถึงไม่ถึงไปไหน
มันจะ ไหนนะพี่นิว
ตามรถไปด้วยนะ
เป็นตามรถไปแล้วนะครับผมระวังรถนะไอ้โต้
มันลื่น
อ้าวเจ็บ
ได้กระโดดเรียบร้อยว่าแล้ว
เอากล้องเอายังอยู่
กล่องเทพกล่องเทพ
อ้าวตกเดี๋ยวตกทะลุตึก
ตกเหวไปแล้ว
กล่อง วิ่งไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
ที่มันลากอันนี้
กล่องตกโลกไปแล้ว
โอเค ลากออกมามาออกมามาออกมามานั่นแหละดีมากครับผม
ตู้เย็น มีตู้เย็น ต้องใช้
ใช่ ให้คุณก่อนเสานี่ปุบยังอยู่ของยังอยู่ยังไม่พังเร็วๆยกขึ้นมาแล้วเว้ยปุ๊บประตูเกือบตายห่าแล้ว
ตาย
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปดิวะมันหนักจังวะเนี่ยเฮ้ย
ไปขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยวว่า
โอ้ my god โอ้ my god นะ
ลื่ นอะไรเนี่ย
โอเคยกฝั่งนี้ได้ไหมโอเคได้
ไอ้โต
โยนโยน
เอ้ยทีวีเสียแล้ว
ขึ้นไป
โยนเราต้องโยนตอนนั้นเราต้องโยน
เอ้ย ผมมาแล้วผมมาแล้ว
หันแล้วก็โยนไปเอาไม่โยนเอาไม่โยนเอา
หนึ่งสอง เอ้า
เข้าไปดิว่า ไม่เข้าได้แล้ว
ทำได้ กี่อัน
อย่าเพิ่งทีวีอย่าเพิ่งทีวี
คุณเดียว
ปลอดภัยทีวีเอาอีกเถอะ
สองอันในบ้านตอนแรกสองอันในบ้าน
มันลื่นน้ำมันจังวะเนี่ยน้ำมันไม่โคตรลื่นเลย
ใครมา
น้ำมันใครวะ
ทำน้ำมันหก
ไม่ได้ เอ้ย
ต้องโยนนะต้องโยน
โอ้ย
โยนเราโยนได้ตอนแรกเราโยนโคฟาลงไปเราทำได้เราไม่ไป
โอเค นะ ติดโต๊ะทุเรศนี่มันคืออะไรวะ
หัน ไป
เราได้โยน
เกลียดโต๊ะทุเรศนี่
เอาละอันนี้นี่นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอเค
ลากมาลากมา
อันนี้มันนี่อันนี้คนนี้ก็ได้ว่า ด้วยกันตรงนี้ก่อนอันนี้มันสองคน
เฮ้ย เฮ้ย
ระวังรถนะครับผมไอ้โตโดนเรียบร้อย
ไอ้โต
เราได้สีเงินเราได้สีเงิน
เกมากดปลา1 2 3ปลาเลยปลาเลย
ป้าเอาไปวะ
ปลาพลาดชิบหายแล้ว
เอาป้ารอด้วย
ยังอยู่
เฮ้ยปลาปลาตัวละตัวละ
กดปลา
ป้าสิป้า
เออนั่นแหละให้ผมด้วยโอเคมา
เฮ้ย อย่าเริ่มปลา
กดปลา1 2 3ปลานั่นแหละ
ป้า
เฮ้ยสวยสวย
10 เต็ม 10 ครับผม
อ้าว
ไปละลาก่อน ไก่ไก่
ไก่โอ้โหตับไก่ได้เนี่ยมีไก่อย่าเพิ่งกดดิวะ
ไก่ ไก่มานี่เจ้าไก่
โอ้ไก่มันแบบเบ็ดแว้นไวมากไก่มันหนีแล้วด้วยนะประเด็นสัตว์หนีเราด้วยหนีมาทำไมหนีเราทำไมเราน่ากลัวเหรอแบ
แป๊
มีหมูด้วยอ่ะ
แป๊
มีทุกอย่างครับผมโอ้ยเหยียบอีกแล้วเนี่ยผมลืมดู
ไม่มีหมูด้วยอ่ะ
นี่ผมต้องจับวัวสองคนนี้เราว่าไป
แอะ
โอ้โห
เอ๊ะผมต้องเอาแกะไปเนี่ย
ลงมานี่ดีมากเดี๋ยวอย่าเพิ่งหนีสิครับผมดีๆครับโอเค
อ๋อทางนี้เหรอ
ไอ้ไก่ตอนนั้นมันเข้าทางไหนวะ
มันแอบทุกหัวมุมห้อง
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าไปเดี๋ยวผมจะปาเข้าไป
คุณทำร้ายไก่อ่ะ
โถ่ โอ้ยโดนเหยียบรัวๆเลยโอ้
เฮ้ยเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้โซล่าโซ
เหลือไก่
ใช่
ล่าเก้าอี้ตรงนี้
เหลือไก่เหลือไก่
เร็ว
เก้าอี้
เก้าอี้
เก้าอี้มีโซล่า
มา
ข้างในก็มีนะทุกคนอย่าลืมด้วยโอเค
ไปไปโซล่า
โอ๊ย
เร็ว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 
ไป
เราทำได้โซล่าเราทำได
เราทำได้เข้า
้
อีกชิ้นเดียวทองทอง
มาแล้ว
ไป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 
ทองทุกคนไปเอานั้นทองทอง
โอ๊ย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ๋อ
ไง
ฝั่งนั้นไปขวาฝั่งนี้ฝั่งนี้โว้ย
ฝั่งนั้นรอฝั่งนั้นรอ โอ๊ยเดินทางไหนวะเดินทางไหนวะ
โซล่าเร็วๆเพื่อทอง
โอ๊ย
เร็ว25 วิเร็วๆกูไม่ไหวคนเดียวไม่ได้
พยายามอยู่พยายามไปอยู่
โอเคดึงมาแล้วดึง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 เลยดึงเลยดึงเลย
ไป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 
เปิดแล้วเปิดแล้ว
มาดึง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 
ซ้ายหรือขวาขวาหรือซ้าย
ดึงยาว
มานี่มานี่นี่ผมเปิดประตูให้เปิด
ไม่นะเวลา
ประตูแล้วเปิดประตูไปแล้วเร็วเข้าเปิดประตูไปแล้ว
ไปไปสิ ไปสิ
เปลี่ยนตำแหน่งด้วยโซล่าเปลี่ยนตำแหน่งด้วยโซล่าติดมั้งอ่ะฝั่งนี้ตัวฝั่งตรงข้าม
โอ้ ใครมัน
ผมเปิดประตูไว้แล้วสีเงินแล้วไอ้บ้า
เฮ้ยทันแล้วเนี่ย
มันติดอะไรเนี่ย
ตำแหน่งโอเคโซล่าปัดตับโอเคขอบนั่นแหละ
ไปไปโอ้ย
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันไม่ทัน
โอ้ยใครมันเอาโคลนมาเทไว้ตรงนี้
โซล่าจับหางเลยเออนั่นแหละดีมากถูกต้อง เออโอเค
เอา
กลัวมันจะแหกแล้ว
โอ้จะมา
โอ้ยเอา
ไป
ไอ้
โอ้ไปเจ๊
โอ้ย
ไป
ไปดิวะ
ดูแตดด้วย เดี๋ยวมันไม่ทอเดี๋ยวมันไม่เงินเลย
ทองแดงไปเลยคุณน่ะทองแดงไปหมด
โอ้ย
ยกให้ตัวสวย
โอ้
เข้าไปสิวะ
ไม่เข้า
ยังไม่ได้พี่นิว
ทำไมมันไม่
อ่ะ
ออกมาพี่นิวออกมาเออ
เข้าวะ
ผ่านเย่เอาอยู่ข้างล่างเฉยอ้าวเฮ้ย
โอ้โห ตัวไก่ทองคำพวกนี้กันเลยเนี่ย ทุกคนเดี๋ยวผมกดนะ
ไหนเอาแล้วข้ามโอ้ข้ามถนน
ดูก่อน เนี่ย
เดี๋ยวนี่มันเกมกบกระโดดใช่ไหมนี่มันเกมกบกระโดด
เป็น กบใช่ มันจะมีกบอยู่ด้วยเห็นป่ะมีกบแน่นอนหนึ่งตัวขวาไหมก
ไม่กบผมเอากบผม
มาเลย
บจับไม่ได้กบจะตามเรากบเป็นตัวที่ไอ้นั่นน่ะเขาจะ
มา
ตามเราไปเรื่อย
ตามเราอะไรตามแต่ผมเนี่ย
เฮ้ย
ๆตามคนใกล้ๆสุดนั่นแหละง่ายๆ
รอด้ว
ลองตกน้ำนะครับผมลองตกน้ำไอ้ตอ
ย
ของ ลวงลงน้ำรถ
ไปแล้ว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 
มีของไกลแตกด้วยระวังกดปลาได้ปลาได้ท้ายเลยใกล้ปลาไม่ใช่ปลาตอนเริ่มต้น
ขอ เฮ้ย
อันนี้โอเค
ใครตกน้ำวะน่ะ
พอได้อยู่
เองแหละ
เฮ้ย
ฝั่งมึงก็มันดูตรงนี้ไม่ได้เลย
ด่านนี้ผมโคตรเซียนอ่ะยังไม่ตกเลย
จริงๆปลาก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาทีนึง เอาก่อนมาก่อนนี้ฝั่งตรงข้ามมันเยอะเลยเนี่ย
ว้ายตกแล้ว
เอ้ยดึงให้ผมหน่อยดึ
ไปแล้ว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 
ง
เฮ้ย
โอเคโอเคใจเย็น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 เพิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพิ่งเร็วโอเคโอเคนั่นดีมากต้องนะครับ
เงี้ย
เก่งมากครับ
ไป
โอเค ไป2ชิ้นมี2ชิ้นอีกเยอะเลยนะครับผม
คนเดียวไม่รถเหยียบ
ผมไม่กบตามหมดแล้วทุกคนไปอย่างอื่นไม่ได้ไม่ต้องช่วยผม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 มันของชิ้นเดียวของอันเดียวเนี่ยคนเดียวก็ทำได้เนี่ย
พี่นิวผมรักพี่นิว
ตกน้ำมันไอ้บ้า แล้วมันลอยน้ำได้ด้วยกัน
เก็บ
จะไปช่วยทำไมวะ
เก็บ
ช่วยไอ้
เอาไปตก
เฮ้ย
ไปโซล่าไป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 
เอา
จะบ้าตาย
ไปสิไปสิมึงไปสิ
จะบ้าตาย
โซล่าไปสิ ไป
ไปสิไปสิมึง
ไปดิวะ
ไปดิวะ
โซล่าไอ้บ้า
จะได้ไปไหมเนี่ยวันนี้
มันต้องถอมหลุดโซล่าต้องถอมหลุด
มึงอะ
หอมหลุดตัวแรก
ต้นหอมต้นหอม
ต้นหอมหลุด
ต้นหอม
จริงเราควรจะไปโอ๊ยตีด้วยทำไมเนี่ย
เอาใครตกเอาไป
แล้วมันก็จบตรงกลางถนนพอดี
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไม่อะไรไม่ได้ตัวละ
เอา ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
ตัวละสู้ๆตัวละอยู่
เอา
โอเคพี่ go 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 go
โอเคเลย โอเค
มันติด
go
คนละรอดได้ไหมเนี่ยสุดยอดเลยโซละ
เกาะนี่มันติดเกาะกลางถนนชัดๆโอ้
เก่งมากโซละ โซละเอาตัวรอดไปเรื่อยๆนะอีกนานก็จะช่วย
กบมาช่วยกูหน่อยสิกบ
กบไปช่วยอะไร
เอาต้นหอมสู้
น้องรู้นะ
ไปโซล่าไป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 
อ้าว ตายตายตายเละเริ่มใหม่
ไอ้ ทูเกมที่เมื่อไหร่จะไปได้นะฮะ
ไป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 
เออ เดี๋ยว โอเคโอเคไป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 
ไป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 
ได้ละ
go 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 go
โอเค โอเคโอเคตั้งใจกบมาแล้ว
go
ลาก่อนกบ
go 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 go
เมื่อไหร่กบจะข้ามถนนได้
ผมจะเดินไปหากบ
ตามไปโตะมันตามไปโตะเนี่ยมันตามไปโตะเนี่ย
เวลาผมดึงมันตามผมแน่ โอเคตามกูดิวะ
เร็ว ไปไปไป
ไปไป
แอะ
go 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 go
โดนเหยียบโดนเหยียบกบโดนเหยียบ
ฝากด้วยเดี๋ยวผมไปเอากบก่อนนะ
อ่า
กบมานี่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 
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ทันว่ะเดี๋ยวนะ
โอเคละ go
อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าให้กบก่อน
อย่าเพิ่ง รอกบรอกบ
โอเคงั้นกบมึงมาก่อนเดี๋ยวเสร็จไม่เสร็จ quest โอเคเข้ามามานี่มานี่กบมานี่จะตามมาที่วะ
ตาม
ตามกูดิ
เข้าก่อนเข้าก่อนไหม
โอเคเอาใช่ใช่ใช่
ไอ้เนี่ยเดี๋ยวเข้าอ้าว
กบ
มาตามกูอีก
ไอ้บ้า
ตามกูดิวะเข้ามาดีกบหอยหลอด
ไอ้กบเวรไอ้ตบหน้ากบ ตบกบ
มานี่
เข้าไป
ได้แล้วโอเค โซล่าเข้าไป
เฮ้ย
เอาเข้าไปสิเข้าไปสิ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผ่านแล้ว
นั่นแหละเนี่ย and I all the detail มีอย่างอ่านที่นัดตกกว่านี้ด้วย
นายพี่นิวมีอะไรครับ
มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นห้องที่นี่ไม่มีห้องน้ำครับผม
ไม่มีห้องน้ำ
มีแต่ห้องครัวห้องกินข้าวเก้าอี้ขยับได้
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เตียงลอยได้
โอ้โหฟ้าผ่าด้วย
ฟ้าผ่า
หนังสือลอยได้ครับผม
โอ้โหถ้าให้เราขนหนังสือนี่บอกเลยว่าไม่เอาอะเผาทิ้งแม่ง
หนังสือไม่มีแต่ที่น่ากลัว
เฮ้ยเอาละผีมา ผีมาผีมา
บอกเลยที่น่ากลัวกว่าอยู่เนี่ยไอ้ห้องนี้แหละน่ากลัวชิบหายแล้วเก้าอี้เดินได้ทุกคนอย่าเพิ่งตรงนี้มันขยับมันหนีได้ต้องเอาก่อนอันนี้ไม่ได้จริง
ไอ้ ตุยเบิร์ดตุยตุย
อย่างอื่นก่อนอย่างอื่นก่อนอย่างอื่นก่อนอันนี้ไม่ได้มันหนี
อันไหนนี้อันไหนนี้
เก้าอี้แหละเก้าอี้หนี เก้าอี้ข้างล่างอ่ะหนีเก้าอี้สีไม้อ่ะหนีเก้าอี้สีแดงไม่หนีโอ้ยแต่มันโดนดึงมันดึง
เก้าอี้สีแดงไม่หนีจริงเหรอพี่นิวโกหก
เอ้ยมานี่มาบ้าน
จริงลองแล้วแต่เก้าอี้ไม้หนี โอเคไปเอาข้างบน
เก้าอี้ไม้ไปไหนเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยตี
ไอ้ต้นหอมตัวหลุดอีกแล้ว
มา ไอตัวไปลองห้องไอ้นั่นน่ะมันจะมีชุดเกราะนะชุดเกราะทางซ้ายทางซ้ายทางซ้าย
ได้เลยชุดเกราะใช่ไหมครับเฮ้ยเปียโนแดก
นั่นแหละไอตัวระวังตุ๊กเรือ เราเป็นโน
ผมเปียโนแดก
เป็นโนผี
เดี๋ยวโนผีก็มา
โซล่าเปียโนแดกมาดูดิมันเข้ามา โซล่า
โอเปียโน
เป็นโนแจกคุณได้นะผม
เฮ้ยเอ้ย
ใช่แล้วเป็นโนผีนี่เอง
เดี๋ยวหน้าต่างมาแล้ว
ไม่เพิ่งออกไอ้เก้าอี้บ้า
เฮ้ยเปียโน
ไว้ก่อนนะเก้าอี้ไม้ แล้วค่อยแก้แค้นเจ้า
เฮ้ย
โอเค นี่แหละด่านทำที่ทันโดน
โซล่าไปเอาเปียโนมา
เอ้
ผี
สิ
ย
เป็นโนมันจะไล่แดกวนๆไป
เออ
เก้าอี้เอ้ย เอ้ย
โอ้
โอ
เรา
ไม่
เค
ทำได้เรา
ไม่
ค่อยๆช้าๆโหของตรงโดนผีเยอะเลยเนี่ยอย่าลืมตีผี
ทำได้
โอ้
ก่อนที่จะไปนะครับผม
อะไรฮะมันอะไร
ยังไงยังไงมันยังไงมันยังไง
พร้อมแจกพร้อมไฟครับผม
ยังไงอะไอ้นี่
มันเป็นยังไงมันยังไง
มันรู้สึกไปมาเริ่มบูลลี่ผีเนี่ย
เอา รถไปแล้วรถผีขึ้นรถไป ขึ้นรถไปไปขึ้นรถไป ไป
เราจะขนส่งผีด้วยใช่ไหม
ตู้เย็นโอ้ยตีทำไมเนี่ย
ช่วย ไงช่วยออกแรงเนี่ยพี่ยังไงเนี่ย
ออกแรงเยอะเหลือเกิน
ยังอีก
จนหมดแรงเลย แรงจนหมดแรงเลยต้อย
โอ๊ย
โดนผีฆ่าไป
ไอ้กี่ชิ้นเนี่ย
เออ
เหลือคนด้วยวะ
โดนไปแล้ว
เออ
แล้วใคร
เออขึ้นไปเลย
เตียงมีเตียงด้วยวะ
ไปไล่จับเก้าอี้ผีก่อน
เออ
ผมสูดไม่ให้มันหนี
มันก็หนีดีอะมันตอนท้ายๆถามวันสุดท้ายเลย
นี่ไงเอาไว้ข้างหลังนี่ไงไม่ย้อยข้างในเนี่ยมันไม่หนี
โอเคอ๋อ เก้าอี้โดนล็อก
มันโดนล็อกมันกระจอกแล้วกระจอก ไป
โอ้ my god
อยู่ห้องไหนอะ
มีอันนี้ด้วยโซฟากับตู้แล้วก็เตียงกับ
เตียงมันบินเตียงมันบินโอ้
<laughs> เตียงมันลอยได้
อันนั้นเหรอครับได้เลยครับ
ได้เลยอันนี้เราต้องตีผีเรื่อยๆแหละ
ไปพี่นิวนี่
ยังไงดีฟ้าใครวะตรงนี้วะเนี่ย
ไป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 
ไอ้ผีแล้ว
โอเคดีมากฝากตีผีด้วย
ผีแล้วผีแล้วผีไม่ดี
ไปก่อนโอเค ตัวถอยดีมากครับผม
แจ็คโดน แจ็คบอดี้เวท
ไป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 อีกอันเดียวอีกอันเดียวอันเดียว
โอเคสุดท้าย
เตียงบิน
ก็คือเตียงผีสิงนะครับผมฝากด้วยเราจะไปหลังบ้าน
เตียงบินเตียงบิน
เราไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วเอาไงวะ
เอา
มีต้องมีวิธีดิ ตรงนี้ไม่แตกอะทำไมเดี๋ยวนะ
โซล่าไปไม่ได้อ่ะ
มันลอยอยู่มันลอยอยู่มันลอยอยู่
มันต้องมีของที่ปาได้เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราไปฟันไป
นี่ผมว่านี้ ไหนวะนี่โอเคผมจะเอาอันนี้ไปปาทำลายแก้ว
อันนี้บอกมาด้วย
เอ
เฮ้ย้
ย
มันติดโซล่ามันติด
ขยับซ้ายแกขยับซ้ายขยับซ้ายซ้าย
เดี๋ยวอันนี้ เอ้ย
การขยับไม้อยู่
ไม่แตกวะมันไม่แตกนะ เนี่ยมันมีออร่ามันทำลายได้อะ
อะไรวะเนี่ย มัน
เอ๋
เอ้ยทำไมมันติดอะไรวะ
มันติดพี่นิวมันติด
เอาไม่ออกเอาดึงออกก่อน
รูปภาพรูปภาพรูปภาพ
เออดึงออกก่อนสวย
โอเค
ที่หลังมันจะทำลายได้จริงเนี่ย
มาเร็วโซล่าดำมา
ไป
ลงไปเลย
เปียโนพังเปียโนพังเปียโนพัง อันตาย
เราทำได้เราทำได้โซล่าเราทำได้
ดีครับ
ท้ายแล้วโยนเลยโยนเลยโยนเลย
ไปแล้ว หนึ่งสอง ผ่านแล้วพี่นิวอู้งานไปดีกว่าโซล่าเราไปกันสองคน
<laughs>
เป็นยังไงกันบ้างกับการบริการของพวกเรา 3 คน ยอดเยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะ ถ้าใครสนใจ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ให้ทุกคนมาสนใจด้วยกันนะครับ กับการบริการอันสุดเยี่ยมยอดของพวกเรา แล้วก็ขอขอบคุณเสียงสนับสนุนแล้วก็ fan art ที่ทุกคนส่งกันมาด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะส่ง fan art ก็สามารถส่งได้ที่ Facebook Fanpage ของเราได้เลยจำไว้นะครับสำหรับใครที่อยากจะย้ายบ้านแบบรวดเร็วทันใจ อย่าลืมติดต่อบริการจากพวกเรานะครับ แน่นอนเลยว่าของของพวกท่านจะหายไปอยู่ในบ้านหลังใหม่ด้วยความเร็วแสงแน่นอน แต่ฉันว่าอย่างโซล่าน่าจะทำพันจนหายไปหมดมากกว่านะ ฮะ นี่ฉันพูดอะไรผิดเหรอ มีอะไรเหรอ งั้นไว้มาเจอกันใหม่ในงานหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมในการบริการของเราอาริกาโตกุไซมัสไซโยนาระมินาซัง